แจ็คกี้หยอดคำหวาน หลังเกรทวรินทรโพสต์ภาพใส่กางเกงช้าง งานนี้มีลั่นแน่นอน ยังคงหยอดคำหวานอย่างต่อเนื่องสำหรับสาวแจ็คกี้ ชาเคอลีน นักแสดงและพิธีกรลูกครึ่งไทยเยอรมัน ที่ออกตัวชัดเลยว่าหนุ่มในสเปคต้นแบบของเธอนั้นก็คือหนุ่มเกรทวรินทร ที่ชอบแนวผู้ชายแมนๆ คล้ำๆดำแดด และทางด้านแฟนคลับของทั้งคู่ก็มีการเชียร์ให้ทั้งสองจิ้นกัน จนไปถึงขั้นเป็นแฟนกันเลยได้ยิ่งดี เพราะสาวแจ็คกี้เองก็ดูเหมาะสมกับหนุ่มเกรท เพราะเป็นสาวขี้เล่นอารมณ์ดีด้วยกันทั้งคู่ ล่าสุดทางด้านของแจ็คกี้ก็ได้รีบเข้าไปคอมเมนต์ทางอินสตาแกรมของหนุ่มเกรซในทันที หลังจากที่หนุ่มเกรซได้มีการโพสต์ภาพในลุคชิลๆชุดกางเกงช้างยอดฮิต ซึ่งสาวแจ็คกี้ได้บอกเอาไว้สั้นๆ แต่สะเทือนไปทั้งไอจีว่า อยากเป็นช้าง เล่นเอาสังคมออนไลน์ถึงกับฮาลั่น แถมหนุ่มเกรซก็ยังมีการเข้ามาตอบกลับไปอีกด้วยว่า ได้ ก็เป็นอีกหนึ่งความฟินที่ทั้งคู่ได้ปล่อยออกมาให้กับสังคมออนไลน์และแฟนคลับได้ยิ้มกว้างกัน และแน่นอนว่ายังคงแอบเชียร์ให้ทั้งคู่เป็นแฟนกันจริงๆสักที